โอ้วันนี้เราก็ได้ข้าวมันไก่มานะครับผม พอดีน้องเปิ้ลเขาจัดจานมาให้อย่างสวยเลยครับ อันนี้น้ำซุปนะครับผม แล้วก็น้ำจิ้ม หลังเลิกงานมาก็ได้ข้าวมันไก่จานโตเลยครับผม เดี๋ยวเรามากินกันนะครับผม
ตัวสาม โอ้ นี่มันให้หกตัวเลยว่ะ
ข้าวมันไก่ครับทุกคน อร่อย
พี่เหลือข้าวร้อนไหม
อันนี้ เยอะมากนะครับผม อย่างเยอะเลยครับ หลังเลิกงานมานี่หิวมากเลยครับ น่าจะหมดนะครับ ดูท่าทางครับ
ดูไปเลย
ซุปหัวปูนะ นี่ครับ น้ำจิ้มครับ อร่อยมากนะครับ แซ่บมากเลยครับ ดูครับ น้ำจิ้มอันนี้อร่อยมากเลย
ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ ไม่ฉุนเครื่องเยอะเท่าไหร่
อากาศหนาวๆนะครับผม ซุปร้อนๆ โอ้โห สบายคอ
ตกลงมันจะเป็นฝนหรือเป็นหิมะดูเดี๋ยว
ตอนนี้ฝนตก
เนี่ยฝนหิมะ
ก็ฝนตกก่อนไง ตอนนี้อากาศมันก็ไม่ติดลบไม่ใช่เหรอ ติดลบอ่ะ
ไม่ติดลบแต่เป็นฝนหิมะมันบอก
เดี๋ยวตอนเย็นมันก็จะ
เป็นหิมะ
เดี๋ยวมันก็เป็นหิมะ
เป็นน้ำแข็ง พรุ่งนี้น่าจะเย็น
ยังดีนะครับ ที่เราเลิกงานมาก่อน เพราะตอนนี้ข้างนอกกำลังฝนตกหนักเลยครับผม พื้นแฉะหมดเลยครับ มีตูดไก่ด้วย ตูดไก่ มึงก็ไม่กินอ่ะ มึงกินปะ
เอามาเนี่ยใส่ลงมา
ตูดไก่ อัวกินไม่เป็น เลิกงานมาหิวจัดๆเลยนะครับผม หิวตั้งแต่เวลางานครับ แต่ยังดี กลับมาไม่ได้ทำกับข้าวเองนะครับ มีน้อง เปิ้ลเขาทำมาให้กินครับผม เรามีหน้าที่กินอย่างเดียวครับ ไม่ต้องทำ แล้วก็ไม่ต้องล้างนะครับ น้องเปิ้ลมีหน้าที่ทำกับข้าวนะครับ แล้วก็เมียเป็นคนล้างจาน เรามีหน้าที่กินอย่างเดียวฮะ
กินกับจ่ายตังค์
กินให้อร่อย
กินกับจ่ายตังค์
ช่วยกันจ่ายนะครับ เพราะว่าเราต้อง <coughs> หารค่ากับข้าวกันนะครับ
อเมริกัน
อเมริกันแชร์นะครับ อยู่ด้วยกันก็ต้องช่วยเหลือกันนะครับผม มาอยู่บ้านเขานะครับ ต่างบ้านต่างเมืองนะครับผม คนไทย
เห็นแก่ตัวเยอะ
คนไทยมาอยู่ด้วยกันแล้วก็ไม่รักกันก็อยู่ยากนะครับผม คนไทยต้องรักกันไว้นะครับ มีอะไรก็ช่วยกันครับผม สมัยนี้ไม่ค่อยมีแล้วนะครับ บ้านนี้มีกับข้าว บ้านนู้นก็มาแบ่งเรา แบ่งไปแบ่งมา แบ่งปันกันไม่ค่อยมีแล้วนะครับทุกวันนี้ ส่วนใหญ่ก็ต่างคนต่างอยู่นะครับผม บางทีห้องติดกันเนี่ย ไม่รู้จักกันด้วยซ้ำนะครับ แต่พวกเรามาอยู่ด้วยกันเนี่ยค่อนข้างที่จะซีนะครับผม เป็นคนไทยด้วยกัน เขามีกับข้าวก็มาแบ่งเราครับ เรามีกับข้าวก็ไปแบ่งเขาครับ แต่ตอนนี้ก็มาอยู่ด้วยกันนานแล้วนะครับ ก็เลยยกหน้าที่ให้เขาเป็นคนทำกับข้าวเลยครับผม เรามีหน้าที่จ่ายตังค์แล้วก็กินอย่างเดียวครับ เพราะน้องเขาทำกับข้าวอร่อยนะครับ ทำกับข้าวอร่อยแล้วก็เร็ว หมดแล้วนะครับ เมื่อกี้จานอย่างใหญ่เลยครับ แต่ไม่ได้กินคนเดียวนะ กินกับเมียด้วย พอดีเมียไม่อยากออกกล้องครับ เพิ่งเลิกงานมาไม่ได้อาบน้ำ ปกติจะอาบน้ำเสร็จแล้วก็เพิ่งมา แล้วก็ค่อยมานั่งกินนะครับ
นายเอาไว้ฉันซื้อนะ
แต่วันนี้หิวนะครับผม
กินข้าวเร็วมากจัง
กินข้าวเร็วด้วยครับวันนี้เวลางาน <coughs> ก็เลยหิวเลย กลับมาถึงก็ ซัดเลยครับ
ไม่ควร อันนี้เป็นไส้ถั่ว
อือหือ
แล้วผมไม่เอาไส้ถั่วจะกินไส้ครีม ไส้ครีมมันมี
น้ำซุปก็หมด หมดทุกอย่างครับ ดูครับ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มเหลือนะครับ เก็บไว้กินพรุ่งนี้นะครับผม กินกับข้าวธรรมดาก็กินได้นะครับผมเนี่ย คู่กับข้าวธรรมดากินก็ อิ่ม ได้อีกมื้อหนึ่งนะผมอะ อยู่บ้านเขาผม อยู่บ้านเขาแล้วก็ประหยัดมากนะครับ น้ำพริกก็ไม่ทิ้งนะครับผมอะ
มันแพง
มันแพงครับ
เครื่องมันแพง วัตถุดิบมันแพง
ดูครับ
ขนมปลา
ขนมปลา เมื่อกี้เลิกงานแวะตลาดมานะครับ หิวข้าวก็เลย ซื้อปลามาครับ
ไส้ถั่ว
อันนี้ไส้ถั่วเหรอ
อันนี้ไส้ครีม อะไรอะ
ฮะ
ถั่วก็อร่อย แต่ไอครีมอร่อยกว่า
ไหนครีมไหน
ครีมอยู่ข้างล่าง จริงๆอะชอบครีมนะว่าจะเอาครีมแบบนี้
อันนี้จะเป็นไส้ครีมนะครับ ครีม ดูครับ
ข้างในสีดำ
อันนี้เป็นถั่วเหรอ
ข้างในสีดำ
อันนี้จะเป็นถั่วนะครับ
ๆพอแล้ว กินมะขามด้วย
โอเคครับ ตอนนี้เราก็อิ่มกันแล้วครับ เตรียมตัวอาบน้ำพักผ่อนนะครับ
นั่งย่อย